สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาคนราศีมีน ปักษ์แรกเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวง ก็จะสอดคล้องกับอุปนิสัยของคนในราศีนั้นๆ โดยราศีมีนก็จะมีลักษณะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง มีความกระตือรือร้น มีความกล้าหาญ แล้วก็ตัดสินใจอะไรเร็ว เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาคนราศีมีน ปักษ์แรกเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบแรกไพ่ King of Swords คุณอยู่ในช่วงที่จะต้องดึงเอาความรู้ความสามารถของคุณออกมาใช้อย่างเต็มที่ในการที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตำแหน่งที่สอง ไพ่สองไม้เท้า คุณกำลังคิดอยากจะลงทุนในกิจการใหม่ๆ หรือมีคนมาชักชวนให้คุณประกอบกิจการใหม่ๆ ซึ่งคุณก็ต้องศึกษาตรึกตรองดูให้ดี ตำแหน่งที่สาม ไพ่ห้าเหรียญ ช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายของคุณ เงินที่หามาได้ก็อาจจะต้องหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นผู้สูงอายุ ตำแหน่งที่สี่ Eight of Cup คุณกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันครอบครัวคุณให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไพ่ใบที่ห้า ไพ่สองดาบ ช่วงระยะเวลานี้คุณก็จะมีการติดต่อประสานงานในเรื่องของกิจการงานต่างๆ กับอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรือไม่คุณก็กำลังมีความสับสนวุ่นวายอยู่ในจิตใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไพ่ในตำแหน่งที่หก ซึ่งตำแหน่งนี้มันก็จะสอดคล้องกับไพ่ใบที่สาม ที่ให้คุณระมัดระวังปัญหาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว ตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่อนาคตปัญหาอุปสรรค คุณก็จะต้องเผชิญปัญหาความหนักอกหนักใจ ซึ่งหากดูตำแหน่งของไพ่ใบที่หกด้วยแล้ว คุณก็ต้องอาจจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายหรือหมุนเงินไปกับความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ยังไงก็พยายามดูแลท่านให้ใกล้ชิด ตำแหน่งที่แปด Queen of Cup ตำแหน่งนี้หมายถึงว่า คุณก็ยังอยู่ในสถานภาพที่ ยังสามารถที่จะ ประคองเรื่องราวต่างๆให้เดินหน้าไปได้ หรือไม่คุณก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคนในครอบครัวคู่ครองของคุณ ตำแหน่งที่เก้า ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยก็ เป็นเครื่องบ่งชี้เลยว่าคุณกำลังจะประสบปัญหา ด้านความขัดแย้งหรือปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัว ไพ่ใบที่สิบ ไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเป็นความรู้สึก ในจิตใจลึกๆที่คุณกำลังรู้สึก เศร้าหมองสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมันไม่เป็นไปตามนั้นแต่อย่างไรก็ตามสถานภาพโดยรวมของชีวิตคุณก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงคุณก็สามารถที่จะประคองให้มันผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ ภาพโดยรวมการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงคนราศีมีนช่วงปักษ์แรกสิงหาคมนี้ คุณกำลังเผชิญปัญหาอุปสรรคซึ่งเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล คุณอีกด้านหนึ่งคุณก็อาจกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆจะไปร่วมลงทุนเพื่อที่จะขยับขยายฐานะของคุณให้ก้าวไปข้างหน้าขึ้น การทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้สะท้อนออกมาให้เห็นก็ขอให้เก็บไปเป็นกำลังใจในการที่จะทำงานทำการ และการ ดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จส่วนใดที่ไพ่ได้ แนะนำว่าให้ควรระวังก็ขอให้นำไปพิจารณาปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อที่จะได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ เอฟ ซี ทุกท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณความโชคดีความดวงดีก็จะหนุนนำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างแน่นอน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่น การแนะนำพระคาถาสำหรับสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกิน เที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ